เอาก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะ วันนี้เราจะมาลองเล่น แมป เอ้ยแมปในด้าน ด่านไอ้แมปนี่แหละ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเลือก วันนี้เราจะมา ลองเล่น แมปสี่ แมปฆ่ากันยัง ยังยังไม่ได้เล่นนี่ เออไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเล่นกันดีกว่า ปืนที่ผมจะใช้เป็นปืน
Targets in sight.
โอ้ย แป๊บนึง แหลก โอ้โหว่าแล้วทำไม เวลามันแจ้งเตือนมันโคตร
Enemy contact!
โอ้ยแหลก แจ้งเตือน มันแหลกแจ้งเตือนอะทุกคน
Get
เนี่ยเนี่ยหายแหลกแล้วเวลามันไม่แจ้งเตือนมันก็หายแหลก มีเพื่อนยิง
Enemy contact. Targets in sight.
นี่ปืนอะไร
Contact with enemy!
โอ้แรงอยู่ทุกคน แป๊บนึงผมเปลี่ยนกระสุนก่อน
Hunter killer drone deployed. Contact with enemy.
เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิวะ โอ้โห มันอยู่นิ่งๆ เกมนี้มี
Enemy in sight! Contact.
โอ้เจ้ากูก็โง่เนาะ ผมแทนที่ผมจะใช้ปืนยิงไอ้นั่น โอ้โห ผมไปใช้ปืนบาเลตสู้กับมัน โอ้ สมองสมองไปแล้ว
Changing mag. Tango down.
ตามสเต็ปผมก็ส่วนมากจะชอบเก็บปืนชาวบ้านมาเล่นนะ
Down. Enemy in sight. Get down!
Objective almost complete.
Contact with enemy.
Keep it up.
Got shot. Enemy contact. Enemy down!
U A V online.
Target down.
โอเคครบสามสิบแต้ม ส่วนฝั่งต่อไป ใครใครจะแอดก็แอดมาได้นะครับ ผมเดี๋ยวผมละ
Target's in sight! Contact with enemy!
โอ้ฟันไม่โดน เหมือนเมาอ่ะ ผมเหมือนเมาเลย ไอ้นี่เหมือนเมา นี่กูเมาปะวะ ไอ้เหี้ยไปฟันมั่ว
Changing mag.
นี่แหละที่ผมบอก
Tango down.
เก็บปืนชาวบ้านมาเล่น ใครเพื่อนป่ะน่ะ อ๋อไม่ใช่เพื่อน เอ๊ะหรือรถ เพื่อนมัน
Enemy in sight. Target down. Contact with enemy.
ส่วนมากผมจะเก่งแต่กับอะไร
U A V online.
Enemy contact.
Friendly hunter killer drone deployed.
ตอนไหนผมส่วนมากจะชอบ
Contact with enemy. Enemy contact. Target down.
เป็นไงเนี่ย เนี่ยผมจะเลือกปุ่มยิงด้านซ้ายมาไว้ <coughs> ตรงนี้ เพราะว่า จะได้แบบพอยิงใกล้
U A V online.
Enemy in sight.
ไม่ต้องละชนะแล้ว ผมไม่ <coughs> ผมน่าจะติดสองที่สองมั้ง โอ้โห ไม่ใช่ที่สองแต่ผมที่สามโอ้พระเจ้า
Nice work. Well done.
ไม่เป็นไรครับผมเอาอะไร ผมหวังชนะอย่างเดียว นี่ครับ ชื่อผม แอดมาได้นะครับเนี่ย B O S A A A แอดมาได้ เดี๋ยวผมก็ว่าจะไปลงคลิปสอนสร้าง เอ้ย ไม่ใช่สอนสร้าง สร้างบ้านบ้านใน Minecraft ให้ดู โอเค โอเค แล้วผมก็เล่นให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ อี พี หน้าอาจจะ เอ้ย วันอื่นอาจจะได้เล่นแบบเป็นหนึ่งชั่วโมงก็ได้ โอเค แค่นี้พอ โอเค ขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ